โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปให้เกลศพหนึ่ง อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะศพอะ
ให้ห่อเลยเปล่า
ห่อเลยพี่ปีนห่อเลย
มาเตรียมก่อนสิเอารถมาเตรียมก่อนมันไม่มีเคสนะ
แต่เดียวอยากอุ้มนีออนอะ
เกลอะปิ่นห่อให้เกลนะ
เสร็จละ
พี่กะเล่นหนู
เกลอยู่ไหน
แต่รถที่เกลซื้อมาดีกว่า
จะห่อแล้วนะจะห่อแล้วนะ
แป๊บนึงกำลังไป
นึงรอเพื่อนมากัน
กล่องอยู่
สแลกหนึ่งกับนีออนหนึ่งนะพี่มี
เกลนับแล้วกันเดี๋ยวปิ่นห่อให้
ห่อเลยห่อ
นี่ห่อกี่วิเอ๊ะ
ห่อไปเลยห่อไปเลยตอนเนี้ย
โจรเหรอ
ได้ครับแป๊บนึงออกไปก่อนนะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ห่อแล้วนะ
ห่อเลย
พี่ซ่อมรถให้ห่อชิบหายแล้ว
อาจจะอุ้มแบบนี้พี่เจสห่อเลยคนอื่นอุ้มไปก่อนก็ได้
เออลืมยาตันอ่ะ
ตอน ตีหนึ่ง
กับสีนี้
ไปก่อนใครจะอุ้ม
มา
เพื่อนอุ้มนีออนไปก่อนถ้าโดนตำรวจเมื่อไหร่แล้วก็วอเรียกเพื่อนโอเคไหม
ถือศพนั่งเบาะหลังให้คนหนึ่ง
ขอคนถือศพนั่งหลังให้พี่เลนหน่อยปิ่นคอไปใช้ของ
ตันใส่ไป
มาถือ
มาเดี๋ยวหนูไปกับพี่เลนด้วยก็ได้
ถือศพเองก็ได้ปะ
มาหนูถือเองพี่เลนเอามา
ไปกับพี่
นั่งหลังให้ พี่เลนขับ
ได้
อุ้มเอายากันตันกินรอตำรวจเลยนะ
เองมียากันตันเนาะ
มี5 ขวด
เออเองถือไว้เลยเดี๋ยวพี่ขับให้ เอากี่นาทีถามปินหน่อย
ก็ห่อ40แล้วกัน เพราะว่าห่อเมื่อกี้เลย
โอเค
เผื่อว่า40 39 40
น่วงหน่อยนะเกลพี่ต้องเล่นในเมือง
โอเค ขับในเมืองเลยขับเนียนๆ
ชิลพี่ชิล
เฟถ้าโดนตรงไหนบอกนะ
ถ้าจอดเปิดเพลงจะด่าปะ
อุ้มอยู่มียากันตันกับยาวิ่งยังนะ
ทำทำไม ทำไมก่อน
แบบ feeling อะเอา feeling อะ
ไปโคเคนได้เคสหนึ่งนะ
เพื่อนเขาช่วยไม่ได้แล้วมันเป็น story โจร
เป็นเมมอยู่เหรอ
ไปช่วยโคเคน
จะเล่นจอดแช่หรือว่าจะเอาแบบเทระยำว่ามา
ขับไปเลยพี่
ชิวๆเนาะโอเค
เอาที่พี่เล่นแบบ
มันได้หมดเลยนอกจากแบบโดน
เก่งเนาะเก่งเนาะ
เอ้าถามไอ้บีพี่โดนฮอตำรวจมา เบิดอะ
จ้า
เอาก็นิดนึงก็ฝีมือก็มี แบบไม่เผลอเหินไปแล้วตกน้ำอ่ะ
เดี๋ยวพี่เจษเดี๋ยวหนูเอารถหนูไปเองเผื่อได้ไปทำ service
ฮัลโหล
ต่อได้ไหม
ศพตกเหรอ
มีอีกสองศพ
ไม่ตกไม่ตกยังอยู่
ยังเหมือนอะไรมันตึก
หนูอุ้มเหม่อศพอยู่
เยี่ยมอีก
ถือว่าเชือดไก่ให้ลิงดูใช่
โอเคครับ
มาแล้วนะฮอล่าสุดอยู่เดเบลนะ
ฮออยู่เลเบลใช่ไหม
เลเบลใช่ค่ะฮอเหนือเลเบล
เกลต้องบอกด้วยว่าเกลเล่นตรงไหนพี่ได้ไปร้านนั้น
เกลเล่นอยู่สนามบินล่าง
ลองเข้าไปในเมือง
ถ้าขึ้นคือยาว
ไม่เอา
เข้าไปในเมืองแล้ว
ทางไหนตัดในเมืองทางไหน
ตัดในเมืองไปฝั่งเขาค่ายทหาร
อันนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้ ก็ขับถูกเลนนะเว้ย
สีรถแบบ
แล้วมันกลืนกับไอ้นี่แล้วนะ ของยู ไม่ใช่ของพี่
เอาแบบนี้พี่เลนถ้าตำรวจเจออะ ค่อยไอ้นี่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นคันหนูก็ได้มันจะสีดำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเป้าหมายอะ
แต่คันนี้มันกลืนเลยนะกลืนกับศพ
ใช่งั้นก็ขับไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าไปชนก็พอ
ได้ มันศพตกไม่ตกโอเค
ไม่ตก เขาเด้ง ตอนนี้อยู่แลน้ำตาล
โอเค
เพื่อนเห็นฮอเห็นตำรวจไหม
พี่กำลังจะเกาดูแถวเขาผีนะไม่เจอนะเขาโคเคนนะไม่เจอ
ยาฮู
เป็นไงคะเกลแตกต่างไหมคะตอนอุ้มกับตอนแบบว่าขับรถ
เอาพี่ทำไม
ธรรมดา ศพบักเขาทำศพบัก
พี่ไอ้นี่
ต้องลงเองต้องลงแล้วเองก็ปล่อยแล้วก็อุ้มใหม่
เนี่ย เหมือนตอนนั้นเลยหนู
แถวไหนนะพี่เจส
ขึ้นมา
หนูโดนศพทามีอ่ะ
อยู่ตรงแลนด์
โดนใบนะทำแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ก็อยู่เพิ่งออกมาจากแลนด์ดำ
มันอุ้มแล้วหัวมันตั้ง
ค่ายทหารนะ
ไม่คือมันไม่ได้อุ้มตั้งคือเขาจะกด X เว้ยมันจะเป็นจังหวะที่เขากด X ซึ่งมันจะเป็นบั๊ก
ไม่แต่บางทีเขาไม่อาจจะไม่รู้ไง
อยู่หน้าคุกสามท่อ
เขาบอกเขาให้กดอีกรอบ
พี่ดูเส้นเกตโอเชียนค่ายทหารนะ
บางที
แต่ตำรวจเขาจะรู้ไหมว่าแบบว่าเราห่ออยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเคสเรียกธรรมดาหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาก็ไม่รู้ป่ะ
โอ้มันเป็นเคสห่อไงเฟ
ซ่อมรถได้นะ
มันขึ้นแจ้งเตือนไม่เหมือนกันหรอ
เหมือนกันนะคะเหมือนกัน
เดี๋ยวอยู่แถวแลนฟ้านะสภา
บ้านหรูละบ้านคนรวย
หมู่บ้านคนรวย จนป้าอุ้มอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แถวแลบ
ไม่แถว
เขาแลบ
เสียงรถ
ลงหน่อยหนึ่งสองสาม
แล้วพี่ควีนแคท
ไปขึ้น จะเออแล้วนี่
ยัง แต่ กี่โมง
ก้นหอย20ใช่หรอ
40ไง
40ก็บ้าแล้ว
ไอ้หอย20ไงแต่คือเวลาคือ40เข้าใจไหม
มาแถวเขาแลบ
เวลาห่อคือ40
คนเดียวหรอ
ไม่เห็นนาฬิกาก็ห่อ40ตอนนี้มัน47แล้ว
มาได้อีกไหมมีอา
ใช่มันก็7 นาที
ปิน
อ๋อคือเพิ่งห่อตอน40
ไปได้
เขาใช่ไปคนละทางกับ
ก็นึกว่า
เคสแก๊งอื่นอีกปะเนี่ย
งงไปหมดละ
แล้วค่ะมีแค่แก๊งเราเลย
เฮ้
ไปตรงนั้นพี่ไปหาไปอยู่แถวๆน้องเดวไว้นะ
หนูอยู่แถวแลนชมพูที่นี่นะ
สเตเดียม
สเตเดียม
คิดถูกคิดผิดว่าเอาเกลนั่งสปอร์ตจุดเนี่ย
เอาก็แลนชมพูไม่ใช่หรอนั่นน่ะ
สเตเดียมมันง่ายกว่าไง
มันก็เหมือนกันเพราะพี่เลน
คือนี่อย่าตกสวย
แถวไหนนะตอนนี้
แลบปะ
ฮอเห็นฮอไหม
มีตำรวจอยู่แถวนี้
นี่หนูขึ้นมาแลนดำแล้ว
เดี๋ยวไปซ่อมรถก่อนโอเคไหม
อุ้ยรถจะพัง
1 2 3ลง
ซ่อมก่อนไหม
เฟยอยู่แลบใช่ไหม
เฟยอยู่แถวโพกระท่อมวอตปะ
ยังไงนะพี่
ต้องอยู่ขึ้นเขาโคเคนตรงโพกระท่อมวอตปะ
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ชวนหนูเหรอ
ซ่อมก่อนไหม
ได้อยู่ เมื่อกี้รถพี่เหรอ
ใช่รถเออใช่
อะไรอ่ะ
พี่เลนถึงตรงไหนไม่ถึงสักที่
ถึงเมื่อกี้พี่แกล้งน้องอันนี้ถ้าถึงคือแบบอยู่ได้ยันเอ๋ออะ
ไปขับเฉยๆดีกว่าปะ
เออรอบนี้เชื่อพี่ไหมเชื่อพี่ไหมเอางี้
ไม่เชื่อ
ถ้าถึงนี่ดู
ถึงอะไรก่อนถึงไหน
ตึกนี้ไงตึกนี้แช่ยาว
อ๋อ
ตึกนี้แหละพี่เอ๋อไป 3-4 ศพแล้ว
นึกว่าจะเหินขึ้นในบนนั้นนู่น
ทานโทษนะใครจะขึ้นบนนั้นก็ขึ้นกูไม่ขึ้น
ถ้าซ่อมไปเลยแต่รถเต็มอยู่
ไม่ต้องชิว
แต่รถเด่นนะพี่ไปขับชิวๆดีกว่าไหม
เอาประมาณตรงนี้3 นาทีเดี๋ยวไปโอเคปะ
ได้
3 นาทีแล้วบอก ดูฮออย่างเดียวนะ เดี๋ยวตำรวจดูเอง กันดีกว่าขี้เกียจแชร์แล้วเนาะ
ถูก
ถามเพื่อนไปตามลงตามแลนก็ได้นะจอดตามแลนแบบชิลคุยๆแบบไม่ต้องแบบ feel เนี้ย
อยู่บนยอดเขาบ้านน้องเฟย์
ใช่หนูอยู่ตรงที่บูชา
โอเคพี่เห็นแล้วคือหนูก็เลยแวะทำ quest เลย
พี่หนูทำ quest แป๊บนึง
เพราะว่าจะทำด้วยเหมือนกัน
เออเดี๋ยวแวะไปไหว้พระด้วย
อุ๊ย อะรอ
จริงๆมันไม่ต้องลงมานะลูกหนูไหว้ในรถได้เลย
มันยืนไหว้บนรถได้ใช่ใช่
ไปโดดร่มปะเกล
ตอนนี้ปิ่นมี
เพื่อนอยู่
เหมืองติดมือมามันเหมือนห่อศพอยู่นั้นเนี่ยเดี๋ยวปิ่น
พี่ใครก็ได้มารับพี่หน่อยดิ
ไอพี่คุย
เมื่อกี้พี่ชนไหม
รับเปล่า
เป็นจะ
ชนนิดนึง
พี่แคท
ไปไหม
พี่แคท พี่อยู่ที่เดิมอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปตรงเขาให้ลงจากเขาไปตรงถนนแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ส่งมา จำไม่ได้แล้วพี่คุย
ขอเทระยำได้ไหม ถ้าขึ้นได้ก็ดีแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็
เรื่อยๆนะเดินลงไปเรื่อยๆให้ตรงให้มันตรงถนนอ่ะ
ไม่พลาดเป๊ะ
ดีนะให้เฟย์อุ้มศพไว้ พี่แคท
ซ่อมรถเร็ว เอ้า เดี๋ยวลงไป
ไล่เหรอ
ใช่มันโดดลงรถ
ตำรวจมาพี่เจ๊ตำรวจมา
ทางหนูอยู่ตรงไหน
หนูบอก
ไปเล่นก่อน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 เลย
ทางลงเขา
ส่งมาเบอร์หนูก็ได้
แล้วของหนูมันเห็นทาง
เดี๋ยวพี่ไปซ่อมแต่จะซ่อมตรงนั้นไม่ได้
ลงไม้แถวลงไม้แถวลงไม้
พี่อยู่หน้าโฮมโปรไอ้นี่
เดี๋ยวปิ่นไปรับ
ทางลงไป
หนูจะซ่อมตรงไหนก็ได้แต่ตรงนั้นมันซ่อมไม่ได้
ตรวจหางนะ
โอเคน้องโอ้ตึงมาก
ฮะอะไรอ่ะ
ชนเสา
ลงมาฝั่งลงไม้นะ
เฮียแล้วชนแล้วรถโคตรเยอะอ่ะ แล้วขวานี้อะไรน่ะ
จะแล้วนะเพื่อนตอนเนี่ยตีหนึ่ง
สองสาม
เหมือนไม่แอบอ่ะ
พี่เจนดูตำรวจให้หน่อยเขาไปตรงไหนวะ
ไปตำรวจมาเกล
หลอกเล่นขาวดิ
เคใครจะตำรวจก็ขับชนตำรวจไว้ดิ
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวถ้าเจอเร็ว
เอาเกลท้าเกลเกลตำรวจมาเกล
อย่าบ้าเดี๋ยวไม่มาจริงกูไม่ช่วยกูอยู่นิ่งๆเลยดิ อ่ะ
จะอุ้มไหม
รู้ใช่ไหมว่าเราอุ้มเราขอโทษไปบ่อยๆไป
อ่ะ
เกลร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เองขับเลยโฮมโปรไปอีกนิดนึงนะ
โอเค
ข้างหลังเองปะข้างหลัง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เราไม่เป็นไม่มีอารมณ์
ไปมอบตำรวจนะ
อารมณ์
นี้เหิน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 นี้
จอย เหินไหนเหินอะไร อันนี้คือเหินอะไร
พี่ถ้าลงแล้วชิบหายเลยนะพี่ไปไหนไป
อ้าวอย่าลง เฮีย ถ้าลงนี้ออกไม่ได้
ที่ไหนให้ไปครบป่ะ
ขอรถหน่อยตรงแลนม่วง
ไม่ต้องมันเข้ามาไม่ได้รถเพราะรถก็เข้ามาไม่ได้
ใครอยู่แถวใกล้ๆไหม
อีกกี่นาทีกี่นาที
อยู่ในเมืองเปล่า
6 นาที
มีหรอ
เกลขอรถ
ขอรถตรงไฟฟ้า ข้างๆแลนม่วงอ่ะ
ที่อยู่ในวออยู่ตรงไหนกันหมด
มีอาอันยังอยู่ไหม
เฮ้ยเสียงรถตำรวจพี่เลน
โคเฟอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วใช่ใช่ค่ะพี่กำลังหาเฟย์อยู่
ขอรถหน่อย
โคเคนไหมเนี่ย
อยู่ไหนส่งโลมาหน่อย
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
เดี๋ยวพี่ไปเบิกรถมาคอยช่วยดีกว่าเฟย์ขับไปเลย พี่กลัวพี่แคสอีก
เหลืออีกไม่กี่นาที
แต่ฮอมันก็มาได้ ไหนมีใครเอารถมายังเนี่ย
ไม่เจอ
ยังไม่มีใครถึงเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกกันพี่กำลังช่วยแป๊บนึง
เดี๋ยวมา มายังมีใครมาปะ
ไม่มีคนไปขับมาก่อนขับออกมาข้างนอกก่อน
ออกไงก่อน
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ตอนนี้รถมันติด
ไหนนะ
ใช้ได้นะ
อยู่ตรงโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้า
ตรงข้าม
ที่มันมีทางเข้าทางเดียวอ่ะตรงข้ามกับแลนม่วงอ่ะ เนี่ยตรงข้ามข้างๆอ่ะ
ที่มันเป็น
ส่งโลให้พี่ปิ่นใช่ไหม
ไอตรงซ่อมไฟเมืองร้อนใช่ไหม
ใช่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 
เคกำลังไป
นั่นเกียร์ลงซ่อมแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม สามารถตีตำรวจได้ชิว เพราะมันเข้าได้ทางเดียวแต่หอเข้ามาหอก็จอดไม่ได้
ทางไปกระโหลกแดงคือ แดงยังนะน้อง
แอนหนูอยู่แถวเขาค่ายทหาร
เกลอยู่ได้นะ
แต่อยู่ในนี้ไว้ก็ได้นะ
พี่ทักมาหาหนูหน่อย
หอทำอะไรไม่ได้นะ บัมเราไม่ได้นะ
เนี่ยมันจอดได้นั่นน่ะจอดตรงนั้นน่ะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ทางเข้า
ก็ขับวนอยู่ไง
ทางเข้าทางเดียวอ่ะพี่ปิ่น
นี่ไงปิ่นใช่ถูกป่ะน่ะนี่
ออกมาได้พี่เจนหนูไม่ได้โดน
เอาศพออกไปข้าง
อีก4 นาทีถ้าออกไปไอ้นี่นะ
เอาศพออกไปอุ้มใน GTB ข้างนอกเลยคนนั้นอ่ะใครจะขับคนเดียวคนเดียว
เดี๋ยวมา
ไปเลยไปเลย
โห GTB ด้วย
GTB ด้วยดิชิบหายชิบหายแล้ว
ไปเบิกไปเบิกไปเบิกเบิกรถเบิกรถ
มีรถใช่ไหมเกมมีรถใช่ไหม
โดนไล่อยู่เหรอ
เอ้ยเสียงตำรวจนะเสียงตำรวจ
ไปไกลๆเลยพี่ไปอะไรเขียวมาเนี่ย
ว่า4 นาทีไม่ต้องใช้รถใช้อันนี้ได้ชิวชิวชิว
แถวแท้งแฝดใช่ไหม
พี่เจนหนูอยู่ตรงค่ายทหารเลยหนูเข้าไปได้ป่าวะ
GTB Special ปะเนี่ยหรือ GTB อะไรเนี่ย
คาสิโนนะเมื่อกี้เขาขับเข้าไปในเมืองพี่เลนออกนอกเมืองเลยพี่
ตำรวจขับเข้ามาในเมืองเพื่อนบอก
นี่เราออกนี่ไง รถอะไรอ่ะทำไมมันกากทั้งวะ
GTB ไง
GTB อะไรอ่ะ Special ปะเนี่ย
น่าจะใช่
ทำไม Special มันดูกำอ่ะ ยังมีรถคันอื่นปะที่ไม่ใช่
ก็มีบอกแล้วว่ามีนีออนมีทั้ง ไอ้ รถใหม่ก็มี
ได้ยินเสียงตำรวจในค่ายทหารเลยพี่
ถ้ารถใหม่ต้องที่พาวถ้านีออนก็เบิกได้เลย
ออกยังไงวะนี่พี่
เดินได้ไหมหนูออกทางเดินได้ไหม
ออกทางไหนก็ไม่รู้ว่ะ โอ้ยพี่
เป็นอันนี้ SP ป่ะ GTB SP เห็นไหม
ทำไมกากจังอ่ะอันนี้พูดจากใจเลย
ไหนพี่มาละ
บูทไม่ขึ้นอะไร
พี่ควีนมารับปิ่นแลนม่วงได้บ่
อยู่แถวค่ายทหารอยู่ค่ายทหาร
ต้มมาม่าหลังต้มมาม่า
เดี๋ยวเบิกให้
เปิดเลยนะ
ตรงค่ายทหารเลยเพื่อนที่เดิม
มีเหรอ
กูเข้าไปที่เดิม
ตำรวจไม่เห็นหรอ
หนูไม่กลับเข้าไป
ละ
ตำรวจตก
เล่นตามนั้นเนี่ย
หนูกลับออกไปหนูกลับออกไปขึ้นไปโคเคนหนูกลับไปโคเคน
พี่ปิ่นแป๊บนึงนะ
ได้พี่ช่วยเฟยก่อนก็ได้มันจะแล้วอีก3 นาที
ช่วยเฟยก่อนนะปิ่นหา
เข้าสภาได้ปะ
น้อง
อะไรพี่เอาเลย
พังง่ายเหรอคะเนี่ย
ได้สภาก็เบิกได้
ไม่แต่เราไปได้ใช่ไหมสภาเราอุ้มอ่ะ
ทำไมจะอุ้มไม่ทำไมจะ
ไม่รู้มีคนบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่รู้
เพื่อนมันอุ้มเราไปสภาไม่ได้หรอ มันไปเบิกรถได้ปะ
สภา
อยู่บนเขาอยู่บนเขาอยู่บนเขา
อ้าวเขาไม่ให้เข้า ก็เพิ่งรู้เนี่ยไม่เป็นไรพี่เลยเล่นเขา
มีรถไปโถมให้หน่อย
เดี๋ยวก็แล้ว2 นาทีน่ะ มีรถตามมาใช่ปะไกลๆ
ใช่
ค่ายทหาร
ไม่ใช่ละไปละ
อยู่บนเขาอ่ะ
เขาค่ายทหารใช่ไหม
แถวแถวไร่องุ่น
เพื่อนอยู่ไร่องุ่นโดนตำรวจอยู่
ตำรวจให้อยู่นะ
จริงเหรอวะ
คันอ่ะเจ๊
โดนยิง
เราจะภายในอีก1 นาที
เฟยยื้อไว้อีก1 นาทีเฟย
เดี๋ยวครบแล้วเนี่ย
กันตันเนาะ
เอากินแล้ว
ได้เข้าไปเผาเลย
กินยากันตันยาวิ่งอุ้มวิ่งเลยถ้ารถพังอ่ะ เอออย่าไปเลยพี่เลน
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว ตู้หมูไปทางตู้หมู
พี่ควีนเห็นไหมตรงที่มันมีฮอมีรถเยอะๆพี่ควีนช่วยหน่อย
นะอยู่ไหนไหนหนูเอารถกากๆมาช่วยครบ
ช่วยหน่อยพี่ควีนบอกจุดหน่อย
5
ใช่ไหม
10
นี่ต่อหูตอนนี้ก็ตำรวจมา8 คันอันนี้ไม่ได้โม้ฮอ
บอกจุดได้ไหมบอกจุดได้ไหม
เฮ้ยจะเหลือแล้ว
5
ปั๊มตู้
อีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียว
3
เอาเพื่อนบอกอีกนาทีนึง
ปั๊มตู้หมู
1
แล้ว
แล้วเห็นไหม
เป๊ะมากนี้
ไม่ต้องนับห้าอยู่ตั้งนานละ
รถ
เฟคือรถ
ขอเบิกหน่อยขอเบิก
ใครอะเก็บรถเลย เก็บเลยเก็บเลย เอ้ยใครยิง
ยิงจังเลยมึงไอ้เหี้ย
ด้วยจับลาก่อน
โอ้ยเก่งมาก
เออเขาอุ้มโจรด้วย
เหรอ
เขาอาวุธจะหายแบบประกัน
แทงไหม
ของเขา
ไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่นี่
เขาก็ต้องพกมาเองของเขาอยู่แล้ว
โอ้จะไม่ได้ลูกต่อไหมเนี่ย